สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดามดำ Channel ค่ะ
สวัสดีครับสบายด
สีวัสดีค่ะพี่น้องคะเอ่อมื้อนี้เฮากะสิกลับมาอีกผลอีกเอ่อหนึ่งผลงานเพลงนะคะ แต่ว่ารอบนี้จะเป็นผลงานเพลงของฝั่งไทยเนาะค่ะเนาะไทยอีสานเนาะค่ะคือพี่น้องฝั่งลาวเฮาก็เข้าใจเนาะค่ะเนาะเอ่อ this song
Hmm.
is uh, from Thai
Right.
but อีสานไทยอีสาน
Okay.
so they sing in Isan is like similar like Lao you know
Yeah.
we use the same language anyway Lao and Isan นะคะ this song is named เอ่อนกเจ่าค่ะ นกเจ่า ของอืมของเก่ง
นกเจ่า
สยามเนาะค่ะของเก่ง สยามเนาะค่ะเนาะพี่น้องเอ่อเพลงนี้นกเจ่านกเจ่า is like นกนกเจ่า is bird
Bird, yeah.
kind of bird yeah
Yeah.
so like they have parrot they have thing like that but this นกเจ่า
Yeah.
we call นกเจ่า in Isan okay so you ready to go for this song
Uh, I'm always ready.
นกเจ่าค่ะพี่น้องไปกันเลยค่ะ
นกเจ่า
Song do he said it
Song do he.
อืม Wow.
Oh, bless you.
Oh no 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 no.
Oh. Oh. Oh, not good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 .
Enough enough.
คือจังเกวียนบ่มีไม้ค้ำนางงำลงใส่ขี้ดิน
Oh. Oh my God, look at him.
คือจังนกตายตกย้อนฟ้าปีนแค่ได้ยินคำว่าบ่ได้ฮักกันแล้วเฮาบ่สมกันแล้วมีแต่แนวเหม็นกุยไปหน้ากักขังมันเอาไว้โดน เติบว่าสั้นว่าก่อนสิ
That's that girl in there.
อืม Let them too.
มา จะเว้าว่านกเจ้าสิบินเจ้ยเจิดนี้หักเฮานี่อยู่คนละกำฝ่ายที่ขางอป่าบ้าใบบ่ควรคู่รถจะนาน้องไปประสงค์ห้างกลางบ้านก็ว่าดงคน ใจฟองปลิวหายไปตามปองความหักที่เคย
Oh God, what's wrong with her?
อีพอเนาะ
ได้จากน้องบินไปคือนกเจ้า
อีพอ he don't have nothing so
Oh, bless him.
น้ำในใบบอนยังแน่นอนก็ใจเจ้าผิดที่เฮานั้นคิดไปไกล
ตุบ
อวดเป็นพญาตาส่องมองไกลว่า สิได้เป็น
No cannot
คู่มันมา
cannot catch
แต่นกเจ่าบินเจ้ยเจิดหนี้หักเฮานี่อยู่คนละกำฝ่าย ขี่ขางอป่าบ้าใบ บ่ควรคู่รถจะนาน้องใจประสงค์ห้างกลาง บ้านก็
So she's got the eyes for him, the rich guy.
ว่าดง คนใจฟองปลิวหายไปตามปองความหักที่เคยได้จากน้อง
And he's like,
บินไป
How different, see? Even
คือนกเจ้า
he sit on the chair, they on the floor. That's why. If me and this time you're gonna kill me, innit?
Look at the attitude.
นกเจ่าบินเจ้ยเจิดหนี้หักเฮานี่อยู่คนละ กำฝ่าย
Oh, bless him.
ขี่ขางอป่าบ้าใบ บ่ควร
บ่ควร
คู่รถจะนา
จะนา
น้อง
ใจประสงค์
ใจประสงค์ห้างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจฟองปลิวหายไปตามปองความหักที่เคยได้จากน้องบินไปคือนกเจ้า
ไป ไปแล้วไปแล้ว
นก
Oh, bless him.
เจ่าบินเจ้ยเจิดหนี้
เฮ้ย
Bless him.
หักเฮานี่อยู่คนละกำฝ่าย
บ่ต้องเสียใจหาเอาใหม่
ขี่ขางอป่าบ้าใบ บ่ควรคู่รถจะนา น้อง
Oh, bless him.
ใจประสงค์ห้างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจฟองปลิวหาย ไปตามปองความหักที่
What's he looking for?
He money he go
เคย ได้จากน้อ
things he took video.
ง
If you want to go with rich man, go, man.
Exactly.
บิน ไป
Why do you have to take the brother's stuff?
คือ
นั่นแหละ You know how long he saved that?
นกเจ่า
Oh, that is, that is
I'm lot of word I wanna swear at you, but I can't. พญาแถนนะคะพญาแถน
นกเจ่าบินเจ้ยเจิดนี้
โอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเฮ้
หักเฮานี่อยู่คนละกำฝ่าย
ย จะเป็นคากพุ่นน่ะ ป้อนขนมกันแล้วพี่น้อง
ขี่ขางอ
อือฮือ ตายบ่
good.
ป่าบ้าใบ
อื้อฮือ ขึ้นละบาดนี้
Oh, bless.
บ่ควรคู่รถจะนาน้องใจประสงค์ห้างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจฟองปลิวหายไปตามปองความหักที่เคยได้จากน้องบินไปคือนกเจ่า นกเจ่าบินเจ้ยเจิดหนี้หักเฮานี่อยู่คนละกำฝ่ายขี่ขางอป่าบ้าใบ บ่ควรคู่รถจะนาน้องใจประสงค์ห้างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจฟองปลิวหายไปตามปอง
ก็ว่าดกคนใจฟงปลิวหายไปตามปอง
Oh, bless
ความ
ความหักที่เคยได้จากน้อ
him.
บินไปคือนกเจ่า
ง
Help him, man.
บินไปคือ
เฮ้ยตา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 ย ศิลปินเก่งสยามนะคะคำร้องทำนอง
นกเจ้า
อาจารย์มิก That's it.
Oh wow.
นกเจ่า นกเจ่า Where where you keep your stuff, where you keep your money, everything? <laughs>
Like I'm gonna tell you, in the in the bank. Keep it all in the bank.
In the bank. โอเคพี่น้องมีความคิดเห็นมาจากไหนค่ะเนาะสำหรับเพลงนี้นะคะ เพลงนี้เป็นเพลงที่หนูฟังบ่อยนะคะเนาะเพราะว่าเอ่อเนื้อหาของเพลงหรือว่าหยังหนูมักเนาะค่ะหนูหนูหนูมักเพลงนี้เนาะค่ะบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าสำหรับแค่คนอกหักก็ฟังได้เด้อพี่น้องเพราะเพลงนี้มันเป็นแบบมันเป็นคติสอนใจเฮาเนาะค่ะนกเจ่า he's like you know kind of bird you know
Hmm.
and you know he say uh he not rich, yeah, uh the the woman saw another guy that rich than him you know that why like she changed you know
Yeah. Of course you changed. I saw that and I was shocked.
she changed. And then she said you know like he not handsome you know like uh he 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 ดำใช่ไหมแล้วก็ hair like this. In Thailand we call เอ่อเงาะป่ามันมีเงาะป่า you know มัน um one of the the movie
Hmm.
you know he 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 black and he have the uh, very uh, curly hair,
Yeah.
but you know he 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 can change that you know like to be a handsome, very handsome inside, yeah.
Right.
That why he say uh, when when รจนา that why he say ขี่ขาเงาะป่าบ่าใบบ่คู่ควรรจนานอกนะคะ คือว่า uh, the woman is named รจนาที่สวย
Hmm.
but when she saw that um
The other guy.
yeah yeah the the black thing like that you know like uh they're so different นะนะ so they're so different.
Hmm. Hmm.
That why he say I am เงาะป่า you know like you beautiful you know I'm, I'm yeah I might be not you know not not the right one for you you know but all that love the one you give to me or my heart that I give to you is is fly away you know like with that bird go go like that bird they call
Not handsome. Yeah. Yeah. La- uh, gone like gone like a bird. Yeah.
yeah that why like fly away like that why he call นกเจ่า you know
Oh bless. Yeah.
Like for me it's sad นะคะพี่น้อง คือว่า
That was uh, that was a sad song, and um, he nobody deserves a beating like that.
อืม อืม
Not over a girl.
Yeah. And you know, for me, right? If you wanna go, go.
Uh,
Why you why you nick my stuff, <laughs> you know?
yeah, yeah.
Like it's not much money, you know, but that he saved, you know, like he not use it, you know.
His money and gold.
It
You know, I think.
that what I just saw like hundred baht bank and fifty baht bank, yeah, and the go. So he saved that. It's important for him, you know.
Hmm.
If you wanna go for a rich man, go for it. Why you take, you know?
Your rich man looked like he's got lots of money and lots of gold, so you don't need to take that.
Yeah.
And and you know, the poor guy worked so hard and saved it.
Yeah. นั่นล่ะค่ะนั่นล่ะค่ะพี่น้องเนาะก็คือแสดนั่นล่ะมุเจ้ามุเจ้าไปหาแบบว่าเอ่อเธอเธอไปหาคนรวยแล้วเป็นจังไดค่ะคนรวยมีเจ้าผู้เดียวบ่เนาะค่ะเนาะมีมีหญิงสองคนสามคนเนาะค่ะ
Bless.
See, she go for the rich man, yeah. So how many how many girl he have? He don't have only her you know
Oh, he's
have ซ้ายขวา you know but you know the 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 one that who have real love you know he not handsome, but you know he love her you know so
yeah. Exactly.
เบิร์ดคำสิเว้าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แบบตะเล็ดตน I know why he punched that man, because that woman took his stuff you know <laughs> โอเคพี่น้องสำหรับเพลงนี้หนูก็มักนะคะ Do you like this song? Do you understand?
I loved it. I loved it. I understand it now. Well, I, I got the gist of the song um, while it was happening
อือฮึ
through the music video. Music video is very good, and I loved it because it's just set in the surrounding.
อือฮึ
It's set. It's just so chilled out.
อือ ฮึ
You know, I love that sort of thing.
Yeah.
Um, but the the singer, I loved his voice. It was great.
Yeah เก่ง สยามเสียง
You know, so so chilled out,
เสียงเสียงเราม่วนเนาะค่ะเนาะพี่น้อง
such a chilled out voice,
Yeah.
and um, storyline was really good. It's very sad
อืม
because at the end of the day, you you love somebody and you give them all your heart and you give them everything,
อืม แม่นค่ะ
but sometimes it's never enough.
Never enough ค่ะบ่เคยพอเนาะ ค่ะ
Yeah, they they're always looking for something better.
อืม
As they say, the grass is always, they think the grass is always greener, but it never is.
อืม
All right.
โอเคค่ะพี่น้องนะสำหรับคือคือที่ฝรั่งว่าล่ะค่ะเนาะว่าเอ่อคนเฮาเนาะค่ะมักสิลุกมองมองหาอีหยังที่มันดีกว่านะคะอีหยังที่มันแบบ perfect กว่าอยู่ทางหน้าทั้งๆที่เฮาบ่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีแท้บ่เนาะค่ะเนาะคือตอนนี้เฮามีแล้วเฮามีคนที่ฮักเฮาแล้วเนาะค่ะมีคนที่จริงใจกับเฮาแล้ว รักษาไว้ค่ะพี่น้องเอาเสียกมามัดไว้เนาะค่ะเนาะคือ tie him heart นะคะ <laughs> คือมัดไว้ผูกผูกขาไว้ล่ามไว้ขึ้นมา <laughs> พี่น้องโอเคเนาะค่ะเนาะคือเฮาพ้อคนดีแล้วพ้อคนที่ใช่แล้วนะคะ ที่เขาบ่ต่อยบ่บายเฮาที่เขาบ่ตีบ่ฆ่าเฮานะคะ พี่น้องเก็บไว้โลดค่ะ รักษาไว้โลดความฮักที่แท้จริงมันหายากเด้อพี่น้องเด้อโอเคฮักกันแพงกันดีกว่าตีกว่าฆ่ากันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเพลงนี้มาดามกับมักนะคะ I love it, this song, I love it นะ คะ
Yeah, I loved it as well.
คือเอ่อพี่น้องถ้ามักเพลงนี้หรือว่ามักผลงานของเฮาสองคนนะคะ อยากให้เฮาฟังเพลงใดหรือว่าอยากให้เฮาเฮ็ดเพลงใดก็ซอยบอกกันมาเลยเด้อพี่น้องเฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะคือถ้ามักก็ซอยมาดามดำกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งให้ช่องมาดามดำ Channel นำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งให้ช่องมาดามดำ Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับสบายดี
สวัสดีค่ะสบายดี